ครับ สวัสดีครับ ผมพันโทปกรณ์ นิลวงษ์ เป็นประธานชมรมไทยพวนตำบลถนนใหญ่ เราจะมา เล่าเรื่อง นะครับ เกี่ยวกับคนชาวไทยพวนของตำบลถนนใหญ่ นะครับว่า มีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับจากการที่เราได้รวบรวมประวัติตรงนี้ นะครับรวบรวม จากสถานที่ต่างๆนะครับจากพงศาวดารแล้วก็จากเล่าเรื่องออกมา จากที่เราได้ประมวล นะครับเป็นประวัติคร่าวๆพอจะแจ้งให้ทราบดังนี้นะครับว่า คนไทยพวนที่อพยพเข้ามาสู่ในประเทศไทยนั้น นะครับเดิมทีเขาจะแบ่งการอพยพมาด้วยกันสาม สามช่วงคือช่วงปลายรัตน ปลายมหาราช ช่วงที่สองก็คือช่วงในต้นรัชกาลที่หนึ่ง และช่วงที่สามก็คือช่วงในรัชกาลที่สาม ใหญ่ๆสามช่วงด้วยกันแต่ว่าเรามา ศึกษาประวัติศาสตร์ ประวัติของคนไทยพวนนั้น เรามั่นใจว่าคนไทยพวนของบ้านถนนใหญ่ของตำบลถนนใหญ่ของเมืองลพบุรีนั้น มาตั้งแต่ ตั้งแต่ในยุคของพระเจ้าตากสินมหาราช นะครับเพราะว่าเราจะพิสูจน์เห็นว่า ตอนที่ กรุงศรีอยุธยาจะเสียแก่พม่านั้น เป็นช่วงในปลายในปลายปี สองพัน สามร้อยเก้า สองพันสามร้อยเก้า เนี่ยนะครับ กรุงศรีอยุธยาถูกล้อมโดยพม่านะครับล้อมเต็มๆเลยจริงๆแล้ว เป็น หกเจ็ด เดือนตอนนั้นนะฮะแล้วก็ ใกล้จะใกล้จะแย่แล้วพม่าถล่มโจมตียิงปืนใหญ่เข้ามาในกรุงศรีอยุธยาจวนใกล้จะเห็นท่าไม่ดีพระเจ้าตากสินก็เลยรวบรวมสมัครพรรคพวก กับพรรคพวกได้ประมาณ ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน คนก็ตีฝ่าวงล้อมของจากอยุธยา นะครับจากอยุธยา ขึ้นมาทางตะวันออกเข้าไปสู่ จังหวัดสระบุรีนะฮะจังหวัดสระบุรีระหว่างทางที่เดินมาเนี่ยก็จะมีพม่าเยอะแยะไม่หมดนะครับ นะครับตั้งต่อต้านอยู่ท่านก็ตีจากพม่านี่ขึ้นไป นะครับจากออกก็สระบุรีสระบุรีแล้วย้อนวนขึ้นไปปราจีนบุรี นะฮะจากปราจีนบุรีเลื่อยขึ้นมาถึง ถึง อ่าฉะเชิงเทรานะครับฉะเชิงเทราวกขึ้นไป ขึ้นจะไปตีจะไปตีจันทบุรีนะฮะนะครับตีจันทบุรีตอนนี้จันทบุรีนี่เป็นจังหวัดที่ใหญ่มี ไพร่พลเยอะแล้วก็ มีทรัพยากรมากมายแล้วก็มีเจ้าเมืองที่แข็งแรงตรงนั้นนะฮะก็ตีอยู่จนกระทั่ง ถึงในวันที่ วันที่ สิบสาม มิถุนายนนะครับถึงตีเมืองจันทบุรีได้ ในระหว่างที่ระหว่างพระเจ้าตากสินยกพลหนีตีฝ่าวงล้อมของพม่าออกมาได้เนี่ย กรุงศรีอยุธยาเสียแก่พม่าแล้วในวันที่ เจ็ด เมษายนนะฮะ สองพันสามร้อยสิบ นะครับสองร้อย นะครับวันที่ เจ็ด จากนั้นพระเจ้าตากสินเห็นว่า กรุงศรีอยุธยาเสียแล้วก็เลยรวบรวมไพร่พลต่างๆเหล่านี้ <coughs> ที่จันทบุรีแล้ว แล้วกลับเข้ามาที่ชลบุรีนะครับสร้างเรือสร้างกองทัพขึ้นมามุ่งหน้าไปสู่ชลบุรีนะครับตีฝ่าวงล้อมต่างๆเข้ามา ชลบุรีแล้วก็จากชลบุรีนี้ก็ล่อง ออกไป ตามริมชายฝั่งเข้าไปสู่ปากน้ำ เข้าไปสู่ปากน้ำเจ้าพระยานะครับคืออ่าวไทยนะฮะตรงนี้ก็จะมีเมืองธนบุรีธนบุรีก็เข้าไปยึดนะฮะธนบุรีได้ก็ตั้งกองทัพล่องลำน้ำเข้าไปทางแม่น้ำเจ้าพระยา นะฮะล่องกำลังพลเข้าไปลำน้ำเจ้าพระยาเข้าไป ตีพม่าที่ตั้งฐานทัพอยู่ที่โพสามต้นนะครับโพสามต้นเนี่ยพม่าเป็นผู้ที่ ตั้งทัพใหญ่ เอาไว้สำหรับเก็บเสบียงเก็บต่างๆส่งพม่านะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้พอตี ตรงนี้ได้แล้วพอตีเมือง พอตีโพสามต้นแตกโพสามต้นแตกปุ๊บพม่าก็อพยพหนี อยุธยาก็ตกเป็นของเราแล้วนะครับ ก็พระเจ้าตากสินก็ยึด กลับคืนมาได้ใช้ระยะเวลายึด คืนมาได้ตีกลับขึ้นมาได้เจ็ดเดือนนะฮะเจ็ดเดือนในวันที่ในวันที่หกพฤศจิกายนสองพันสามร้อยสิบ นะครับหกพฤศจิกายนสองพันสามร้อยสิบแล้วก็ หลังจากนั้น ก็สถาปนา กลับมาสถาปนากรุงธนบุรีเป็นเมืองหลวงนะฮะเป็นเมืองหลวงเพราะฉะนั้นกรุงธนบุรีเป็นเมืองหลวง <coughs> เสร็จแล้ว ในระหว่างที่สถาปนาตัวเองเป็นตรงนั้นเนี่ยก็จะมีก๊กชุมนุมต่างๆนะฮะที่ตั้งขึ้นมาประมาณ ห้าหก ชุมนุมชุมนุมเจ้าฝางชุมนุมพิโลกนะครับชุมนุม พระเจ้าตากนะฮะชุมนุมนครศรีธรรมราช เหล่านี้เป็นต้นแต่ชุมนุมชุมนุมที่ใหญ่ที่สุดคือชุมนุมพระเจ้าตากนะครับ หลังจากนั้นท่านก็ปราบปรามนะฮะพวกชุมนุมเหล่านี้นะครับที่ต่อต้านหลังจากกรุงศรีอยุธยาเสียกรุงเนี่ยจะมีโจรผู้ร้ายมากมายที่ขึ้นมา ที่เข้ามาลักพาต่างๆเหล่านี้เลยก็เลยต้องต้องจัดขบวนต่างๆนี้ปราบชุมชนชุมชนให้ได้ในระยะเวลาที่ กำลังปราบปรามตรงนี้กำลังครอบครองอยู่แล้วในปีสองพัน ในปีสองพันสามร้อยยี่สิบสอง สามร้อยยี่สิบสองเนี่ย เมืองลาวนะครับเมืองเวียงจันทร์แข็งตัว นะแข็งตัวขึ้นมาต่อ ต่อ เมือง ต่อต่อเมืองสยามเรา <coughs> ก็เลยพระเจ้าตากสินก็เลยมอบให้พระเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกยกทัพขึ้นไปตีเมืองเวียงจันทร์นี่เส้นทาง นะเส้นทางที่ยกทัพขึ้นขึ้นไปนะฮะจาก จากศรียา นะครับ มุ่งขึ้นไปทางนี้ฮะมุ่งขึ้นไปทางทางเหนือ นี่นะฮะเส้นทางนี้ขึ้นไปทางเหนือนะครับเข้าไปนครสวรรค์นะฮะพิโลกไล่ขึ้นไปนะครับ จนถึงเมืองน่านเส้นเหนือทางเหนือนะฮะแล้วเข้าไปตี <coughs> เวียงจันทร์ยกนะยกปราบเวียงจันทร์ได้แล้วก็ <coughs> เข้าไปปราบ หัวเมืองทั้งหมดทั้งหัวพันทั้งห้าทั้งหกนะครับก็มีคำเกิดคำม่วนคำไซไผ่สาลีนะฮะซำเหนือแล้วก็เมืองเชียงขวางเมืองเชียงขวางนี่ก็ซึ่งเป็นเมืองที่คนชาวพวนไทยพวนอยู่ที่เชียงขวางนะฮะอยู่ที่เชียงขวางนี่เป็นหลักเพราะฉะนั้นหลังจาก เข้าไปตีแล้วก็กวาดต้อนผู้คนนะครับที่อยู่ ที่เราไปที่ไปตีนี้กลับเข้ามาด้วยแล้วก็ทั้งทั้งทั้งเป็นเฉลยทั้งที่สมัครใจก็เข้ามา ไล่มาเข้าทางด่านทางจังหวัดน่านนะฮะจังหวัดน่านแล้วก็ไล่เรื่อยลงมาจังหวัดน่านนะฮะ น่านอุตรดิตถ์ พิจิตรพิษณุโลกไล่ลงมาถึงนครสวรรค์เพราะฉะนั้น เมืองไทยในช่วงนั้น ถูกพม่ากวาดต้อนไป นะครับเมืองไทยก็บางที่ก็จะล้างว่างเปล่าก็ต้องการกำลังพลนี้เข้ามาเสริมก็เลยอพยพพากวาดต้อนเข้ามาตรงไหนที่ดีก็เลือกเอาเพราะฉะนั้นประชาชนที่เลือกพื้นที่ทำมาหากินเพราะมันที่ว่างเยอะท่านก็ปล่อยมาตามทางนะฮะอย่างเช่นก็จะมีคนพวนอยู่เรื่อยมานะฮะเพราะว่ามาจากเชียงขวางนะฮะก็ นี่ที่น่านนี่ก็เยอะนะฮะที่น่านมาน่านและอุตรดิตถ์นี่แพร่นี่ก็มีพวนอยู่นะฮะแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกนะครับ สุโขทัยสุโขทัยนี่ก็เยอะนะครับสุโขทัย ไล่ลงมาเรื่อยนะครับลงมาสุโขทัย พิษณุโลกนะครับนครสวรรค์ไล่ลงมานะครับนครสวรรค์ ชัยนาทนะครับสิงห์บุรี นะครับสิงห์บุรีนี่ก็เยอะนะครับแล้วก็ลบส่วนใหญ่ที่เข้ามาคือสายที่ลพบุรีลพบุรี ลพบุรีก็จะมีคนคนที่อยู่ในลพบุรีนี่ก็จะมีอยู่หลายอำเภออำเภอบ้านหมี่อำเภอเมืองอย่างนี้เป็นต้นนะครับที่มีพลพลที่อยู่เยอะนะครับแล้วก็ล่องลงมานะฮะเข้าไป ยัง สระบุรีนะจากลพบุรีแล้วก็มีสระบุรีนะครับ สระบุรีปราจีนบุรีนครนายกนะครับไล่ไปเรื่อยนะครับจนเข้ามาถึงในกรุงเทพก็กวาดต้อนเอาผู้คนเข้ามาไว้ในกรุงเทพส่วนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นที่เราเชื่อว่า เราอพยพมา ในช่วง ปลายรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าตากสินนั้นก็คือว่า ในอุโบที่บ้านถนนใหญ่ในลพบุรีเนี่ย จะมีอุโบสถนะครับจะมีอุโบสถ เป็น เป็นอุโบสถมหาอุด อุโบสถมหาอุดเนี่ย ในบันทึกของประวัติของวัดนั้น นะครับ บันทึกไว้ว่าอุโบสถเนี้ยสร้างในปี สองพันสามร้อย สามสิบห้า นะครับ และหลังจากนั้นอีกสามปีถึงจะได้รับพระราชทานสงครามสีมาในปี สองพันสามร้อยสามสิบแปด ดังนั้น ดังนั้นนะครับ การที่ชุมชนในบ้านถนนใหญ่ อพยพมา มาในปลายรัชกาล ในในปลายพระเจ้าตากสินนั้น เราลองบวกลบ กันดูกับปี สองพันสามร้อยสามสิบห้า ที่สร้างโบสถ์นั้น จะเป็นระยะเวลา สิบสาม ปี เพราะฉะนั้น สิบสาม ปีเนี่ยเมื่อชุมชนเข้ามาอยู่ใน ในในตำบลถนนใหญ่นั้น ก็จะต้องมีการตักล้างหางพงนะครับทำมาหากินที่อยู่ที่อาศัยรวบรวมตัวกันกว่าจะได้นะฮะก็ประมาณสิบสามปีเพราะฉะนั้น สิบสาม ปีเนี่ยสร้างโบสถ์มหาอุดอันเนี้ย <coughs> นะครับ ในปี สองพันสามร้อยสามสิบห้า เพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานั้นเป็นเวลาที่เราสามารถที่จะ พิสูจน์ตัวเองได้ว่า ว่าบ้านถนนใหญ่นั้นมาในช่วงปลาย รัชสมัยของพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับอันนี้คือที่มาที่ไปคร่าวๆนะฮะพอสรุปได้อย่างนี้นะครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เราภูมิใจอันหนึ่งก็คือ โบสถ์มหาอุด นะฮะเดี๋ยวผมจะเล่าว่าโบสถ์มหาอุดเป็นยังไงนะฮะเอาตรงนี้ก่อนว่าโบสถ์มหาอุดเนี่ย เป็นตัวสัญลักษณ์เอกลักษณ์ตัวหนึ่งซึ่งสามารถจะพิสูจน์ตัวเราเองได้ว่าเรามาในช่วงไหน เพราะมีหลักฐานทะเบียนวัดยืนยันนะฮะ ทะเบียนวัดที่ยืนยันเนี่ยจะมีของสมัยอยุธยาด้วยแล้วก็สมัยรัตนโกสินทร์ด้วย